อาหารเจนี่แหละคือมังสวิรัติ ดังนั้นมังสวิรัติจึงเป็นอาหารเจด้วย
เจริญธรรมค่ะแน
เจริญธรรมค่ะ
น
เจริญธรรมสมศรีค่ะ
ค่ะ อาแนนมาขายเป็นปีแรกเนาะ
ปีแรกค่ะอา
ค่ะบรรยากาศเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ บรรยากาศเหรอคะ ก็วันนี้เป็นวันที่สองเนาะ เมื่อวานคึกคักดีค่ะ ช่วงเช้าคนพอสมควรเลยค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ ลูกค้าแถวอุบลนี่ก็ให้การต้อนรับอาหารมังสวิรัติเราอย่างดีเหมือนกันนะคะ ค่ะแล้วก็มาทีก็ซื้อกันคนละหลายรายการเลยค่ะ
อ๋อ
หลายเมนูใส่เข้าไปค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อาแนนทานเจมังสวิรัติมากี่ปีแล้วคะ
แนนเพิ่งทานมาปีหกสอง ปีนี้หกหก ก็ประมาณสี่ปีเองค่ะ
สี่ปี
ใช่ค่ะ
ค่ะอาแนนมีความเห็นยังไงในเรื่องของสิทธิสัตวชีพคะ
อย่างเราเนี่ยเราเป็นคนเนาะ เราก็ เราก็ต้องการรักษาสิทธิ์ของการความเป็นอยู่ของมนุษย์ที่จะให้อยู่ได้บนโลกใบนี้ โดยไม่ให้มีใครมาเบียดเบียนเรา มาทำร้ายเรา
อืม
มารังแกเรา
ค่ะ
สัตว์เองก็เช่นเดียวกันนะคะ แนนว่าเขาก็ต้องรักชีวิตของเขาเหมือนกัน
ค่ะ
ไม่ฉะนั้นอย่างเช่นเวลาเราไปจับไก่อย่างเงี้ย เขาก็วิ่งหนีนะ เขาไม่ใช่ให้เราไปจับเขาได้ง่ายๆนะคะ
อ่า
เขาก็วิ่งหนี เขาก็รักษาชีพของเขา แม้กระทั่งนกหรืออะไรก็ตามอ่ะ ทุกคนล้วน ไม่ว่าสัตว์หรือคนน่ะ ล้วนแล้วแต่รักชีวิตของตัวเองนะคะ ต้องการรักษาชีพของตัวเองให้อยู่นานที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้
อ่า ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อาแนนอยากจะ
เรารักเช่นไรเขาก็รักเช่นนั้น
อ๋อ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ก็อยากจะบอกว่า เอ่อ พวกเราเนี่ยเกิดมาเป็นคนชื่อว่าเป็นสัตว์ประเสริฐเนาะ มนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐ แต่เราได้ประเสริฐจริงอย่างที่เขาเรียกขานกันไหม สัตว์ประเสริฐ คำว่าประเสริฐในที่นี้ก็คือต้องไม่เบียดเบียนผู้อื่นนะคะ ที่ผ่านมาเราอาจจะถูกสั่งสอนมาผิดว่าอาหารทั่วไปคือสัตว์ของมนุษย์จริงๆแล้วไม่ใช่เลย เอ่อ เราควรจะทานพืชดีกว่า เพราะว่าการทานพืชเนี่ยลดการเบียดเบียนขึ้นเยอะ ไม่มีการเบียดเบียนเขา เขาเองก็มีชีวิตอยู่ได้ เรามีชีวิตอยู่ได้ และเราก็แข็งแรงด้วย เราจะได้เป็นสุขไปด้วยกัน และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย การทานอาหารที่เป็นพืชทำให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ อย่างแนนเนี่ยเปรียบเทียบตัวเองเมื่อก่อนค่อนข้างอ่อนแอ แต่พอมาอาหารมาทานอาหารที่เป็นพืชเพียงแค่สี่ปี รู้สึกว่าร่างกายแข็งแรงขึ้นเยอะเลยค่ะ
อืม
ค่ะ และอารมณ์ก็ดีขึ้นด้วย ปัญหาต่างๆ อย่างเช่นว่าเมื่อก่อนเป็นคนมีกลิ่นตัวมากเลยค่ะแต่พอมาทานอาหารที่เป็นพืชกลิ่นตัวหายไปแล้ว
อืม
<laughs> ค่ะ เป็นเรื่องมหัศจรรย์แต่มีอยู่จริงนะคะ ค่ะ ก็รณรงค์ให้มาทานพืชทานมังสวิรัติกันเยอะๆนะคะ โลกนี้จะได้ร่มเย็นเป็นสุขไปด้วยกันค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
อาหารเจนี่แหละคือมังสวิรัติ